Baby ครับพะโล้ชิ้นตุ้มๆเบิ่มๆผมจะผสมเทคนิคหมูฮ้องด้วยนะครับ คือจะหมักด้วยน้ำมันหอยซอสสไตล์จีนครับซีอิ๊วดำหมักไปประมาณสัก
ซอย
สอง ชั่วโมงครับ แล้วก็ไปเตรียมเครื่องสามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีใส่เยอะๆเลยครับผมแล้วก็ตำให้ละเอียดเป็นตัว paste เลย แล้วก็เตรียมน้ำตาลโตนดครับของดีเลยทุกคน และหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาตัวชิ้นหมูนะไป sear สักหน่อยการเพิ่มรสชาติให้กับ
เป็น
สาม ชั้นเราเลยนะครับ ตุ๋นออกมาหนังจะตึงสีสวยครับผมนำสามเกลอที่เราตำไว้นะครับ มาผัดกับน้ำตาลโตนดใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับผมซีอิ๊วที่เราหมักหมูไว้นะครับ
พวก
เทกลับคืนลงไปในตัวกระทะได้ครับ เสียดายครับผม ตอนเนี้ยคือกลิ่นหอมฟุ้งสุดๆเลยครับผม แล้วก็ค่อยตามด้วยน้ำสต๊อกหมูนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับผม แล้วผมจะย้ายหม้อนะครับ เมื่อกี้ผัดในกระทะให้ทุกคนเห็น แต่ความจริงเนี่ยจะตุ๋นในหม้อเหล็กครับผม ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาแล้วก็เกลือตามใจชอบ ใส่เครื่องพะโล้และรอชม part สองครับ